เออเออเออ
เฮ้
ทัพต่อทัพ มาโรมรัน วันจะพ่าย ข้าพระไวย เห็นคน แตกปน ปี มอนใหม่ ไล่รุก มาทุกที่ ขับสีจันโจรโพนออก มา คิดถึงคุณ บิดาและอาจารย์ ก่อนประนมโอมอ่านพระคาถา เรียกเตโช ธาตุไฟ ในกายา เป็นไฟไหม้ หุ่นยา มาตึง ตึง
ไอ้ทหาร เฮ้ย
ไม่มีทางชนะกูได้
ใครก็ได้มีทางดับเพลิงไหม ศาลาเฉลิมกรุงมีทางดับเพลิงไหมหุ่นกูไหม้หมดแล้ว เมื่อเอ่ยเมื่อนั้น ไฟชุมพลเห็นไฟ มาไกล ถึง เราทนหุ่นพี่ ให้หนีอึ้ง ขับกะเลียวโลทะลึง มานา พล หลับตาภาวนาเรียกธาตุน้ำสุภูโตจะมหาเทโร มหากายโยมโหทะโลนิละวันโน มหาเตโช
อะไรอะมันเป็นไปได้ไงฟ้าฝนทำไมมาตามนี้เนี่ยฮะ
วิว สัน วลาหกา หลับตาภาวนาเรียกธาตุน้ำอาจสั้นเป็นพายุ พยับฝน พระพิรุณโปรยปลาย เป็นสายชน ดับเพลิงภัยพ้นจะหมื่น ไว
เฮ้ย อะไรวะเนี่ย ไปไปได้ยังไงเนี่ยฮะ
เอาเฮ้ย ว่า
มึงมึงนรกมาไหม
ตกอีกแล้วบ้านกูท่วมแน่ทีเนี้ย
วาง
ไงว่าไง มึงจุดไฟได้กูก็เสกมนต์ตกได้ มังเวยเฮยแฮ เงยพันแม่ทับ สิ่งตำรับเท่านั้นเออเอยหรือชะไหน เอ่ยโอระนายเอ่ย
วาจาสังหาร
แม่นี่อีกแล้วเอง เงยเร่งทำไป นายเอ่ย
นี่ทำหน้าหน้าไส้
กูจะได้ ดูเล่นเอ่ยเป็นความ